สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจเดลินิวส์ Online นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สน.คันนายาวนะครับ กับทางทีมงานทนายตั้มนะครับ ที่พานักแสดงสาวนะครับมาแจ้งความหลังถูก กระทำลักษณะอนาจารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
เดี๋ยวดำเนินคดีคนเนี้ยครับ เหตุเกิดเช้าเมื่อเมื่อวานถูกไหม เอ่อวันนี้วันที่ สามเหตุเกิดเช้าวันที่สอง แสดงว่าหนูไปเที่ยวกันวันที่หนึ่ง อ่า เหตุเหตุเอ่อลวนลามเกิดวันที่สอง ตอนเช้าเก้าโมงเช้า
ที่ไหนครับผม
ที่หมู่บ้านลัดดารมย์ตรงวงแหวน
อ้าวมาพอดีบ้านอะไรนะ
ลัดดารมย์
สวัสดีครับ
ผู้กลับครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญในห้องสอบสวนด้านในดีกว่านะครับ เดี๋ยวเตรียมพนักงานสอบสวนผู้หญิงไว้
ครับผม
ที่ดีร้านมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดนี่แหละครับ
อ่ะเดี๋ยวรอรอรอเรียนก่อน
เดี๋ยวเล่าให้ผู้กำกับฟังคร่าวๆ
ได้ได้
พอดีเมื่อคืนวันที่หนึ่งครับน้องไปทำงานกับเพื่อนแล้วทีนี้เนี่ยกลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาก็ไปชวนไปที่บ้านของเพื่อนต่อปรากฏว่าก็ไปเจอตัวสารวัตรคนนี้อยู่นะครับก็ตอนนั้นสักประมาณตีอะไรนะตีสามตีสามทีนี้เนี่ยน้องเขาก็ด้วยความที่เขาเอ่อ เขาเพลียนะครับเขาก็เลยหลับไปพอหลับไปตื่นเช้ามาเช้าวันที่สองตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยปรากฏว่าเห็นตัว คนเนี้ยครับมานอนอยู่ข้างๆแล้วก็ลวนลวนลามน้อง นะครับ
เก้าโมงเดี๋ยวนะ อ่าแล้วที่เกิดเหตุนี่เป็นหมู่บ้าน อยู่ในพื้นที่นี้ใช่ไหมครับหมู่บ้านชื่ออะไรจำได้ไหม
ลัดดารมย์วงแหวนอมินทรา
วัดลัดดาลมวงแหวนอมินทรา อ่าโอเคครับเล่าเล่าต่อ และอ่าตอนไปไปไปถึงที่ไปที่บ้านเนี่ยตอนกี่โมงนะ
ไปถึงตอนเอ่อวันที่สองสิงหาตอนตีสาม ที่สองอ่าแล้วก็นั่งคุยกันนิดหน่อยครับแล้วน้องเขาก็ขอตัวพักผ่อนก็ไปนอนที่โซฟาซึ่งนอนได้อยู่คนเดียว
ไหม ได้ ได้
นะครับเขาก็ห่มผ้าอะไรของเขาเรียบร้อยปรากฏว่าพอตอนเก้าโมงเช้าเขารู้สึกว่าเหมือนกับมีใครมายุ่งกับเขานะครับ
กายเปิดท้ายยัง นอนตั้งแต่ตีสามเก้าโมงเช้าเลย
ถึงตอนตั้งแต่ตีสามตีสี่
นอนถ้าถ้าเริ่มถึงละถึงบ้านตอนตีสามเริ่มนอนตั้งแต่ตีตีสี่ตีห้า
แล้วตอนแล้วตอนตีสามเนี่ยมีคนอยู่ในบ้านหลายคน ก็คือเขาก็ก็ยังกินกินเลี้ยงปาร์ตี้กันอยู่ถูกไหมฮะ ก็มีสารวัตรคนนี้อยู่ด้วยนะ แล้วก็เคยรู้จักกับสารวัตรคนนี้มาก่อนไหมครับไม่เคย อ่าทางน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
น้องน้องใจบัวครับ
น้อง
น้องใจบัว
โอเคครับ นอนอยู่โซฟาคนเดียวเนาะแล้วก็เป็นบ้านของเพื่อนที่รู้จักกับน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอตอนตอนนอนอยู่บนโซฟาเนี่ย หลับลึกไปเลยจำไม่ได้ไม่มีใครมาแตะเนื้อต้องตัวก็ก็ไม่รู้สึกตัว ครับตื่นเช้า
รู้สึกตัวคือตอนเช้า
เก้าโมงเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เก้าโมงเช้ารู้สึกตัวปุ๊บก็มีสารวัตรคนนี้ นอนอยู่ข้างๆโซฟาที่นอนได้คนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเอาตัวมานอนหันข้างอยู่ข้างๆน้องเขานอนน้องเขานอนอย่างนี้แล้วก็หันข้างบนอย่างเงี้ยครับนอนหงายเขามานอนหันข้างนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยมาลวนลามน้อง
นอนเดี่ยว ครับ อ๋อแล้วตอนนั้นคนอื่นอยู่ตรงไหน
เอ่อเพื่อนที่ไปด้วยครับตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นละว่า
ไม่เห็น
ว่าไปไหนก็เหลือเหลือเพื่อนของน้องอยู่อีกคนหนึ่งซึ่งนอนอยู่บนบนหัวโซฟา
ครับก็คือเมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นน้องได้ดื่มไหม ดื่มดื่มมาด้วยใช่ไหม แล้ว เดี๋ยวน้องขออนุญาตถามว่าเสื้อผงเสื้อผ้ายังอยู่ไหม ยังยังยังไม่ได้เนาะก็ โอเคครับก็ ก็เดี๋ยวเรารับแจ้งความไว้นะครับแล้วก็ อ่าเราต้องเชิญทางสารวัตรนี้มารับทราบข้อกล่าวหา นะครับก็ในส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเรารับแจ้งความไว้ตามขั้นตอนแล้วเดี๋ยวอำนวยความสะดวกแล้วก็ อำนวยความยุติธรรมให้เต็มที่เลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับท่านผู้การ
ครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของการสอบปากคำเดี๋ยวต้องเชิญพี่ๆสื่อมวลชนไปข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้พนักงานสอบสวนหญิงสอบปากคำให้นะฮะ นะครับตามกฎหมายนะครับแล้วก็ตามความเหมาะสมนะครับ ที่ทนายก็อยู่ด้วยได้ไม่มีปัญหา โอเคครับ
ขอบคุณมาก
ครับไม่มีปัญหาครับ
สัมภาษณ์ตอนนี้ได้เลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาสอบก่อนได้ไหม
ไม่อยากดี
อ่าได้ได้
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์ทางพี่ทนายข้างนอกก่อนได้ไหม
อ่าก็เดี๋ยวได้ครับแล้วเดี๋ยวให้น้องไอ้นี่ได้ครับ
แต่ทนาย
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
สัมภาษณ์แต่ทนาย
อันนี้เดี๋ยวเราเราก็มีมีมีแชทที่พอน้องเขารู้เหตุนะครับตอน
ครับ ครับ
วันเมื่อวานเนี่ยก็คือตรงกับวันที่สอง
ครับ
ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยเขาก็ทักไปหาเพื่อนที่หายไปเลย
ครับ
ว่าเนี่ยเขาจับเขาจับลงปูอะไรอะไรแบบเนี้ยนะครับส่งไปเนี่ย
อ่า
มันก็มีมีแชทไลน์ในช่วงเกิดเหตุเลยนะครับ
ครับได้ครับไม่มีปัญหา
อันนี้ส่งมอบให้แล้วก็ เซ็นรับรองสำเนา
ได้ได้ครับ แล้วหลังจากวันนั้นสารวัตรคนนี้ได้ติดต่อมาไหมครับ
พยายามติดต่อมาทางเพื่อนเขาอะครับเขาบอกอยากจะขอโทษอยากจะอะไรแต่พอดีเขา
ครับ ครับ
เขารับไม่ได้เขาไม่อยากคุยด้วยแล้ว
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรครับนะ ใครผิดก็
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ด้านหน้าดีกว่านะข้างในขอให้เป็นเรื่องส่วนตัว
ด้านนอกนะครับ สัมภาษณ์ด้านนอกได้ครับ เป็นเรื่องของงานสอบสวนนะครับ
ครับ
จะต้องสัมภาษณ์น้องด้วยไหมครับหรือว่า
ไม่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 
สัมภาษณ์ที่ทนายอย่างเดียวเนาะ
แจนอยู่ไหนจ๊ะ
เต็มที่สื่อมวลชนเลยนะครับ ได้ครับ
ก็จะ ให้ปากคำเบื้องต้นไว้สั้นๆก่อน
ตรงนี้
เข้ามาลงรายละเอียด ทนายตั้มเชิญข้างหน้า
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการที่ทางนักแสดงสาวนะครับ
ที่เป็นนางเอกสาว
มา
ดังนักแสดงนะครับพามาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจนายหนึ่งนะฮะ
แจ้งความดำเนินคดีนะครับกับนายตำรวจนะครับ
ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจส
ที่กระทำการ อนาจารนะครับ
น บางพลัดนะฮะคุณผู้ชม
สวัสดีแฟนเพจชาวเดลินิวส์ออนไลน์ทุกท่านนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะให้รายละเอียดสักครู่คุณผู้ชม
เป็นบรรยากาศที่ สน.คันนายาวนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่สนคันนายาว
โดยทนายตั้มนะครับได้พานักแสดงสาวนะครับมา แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดนะครับกับทางนายตำรวจนะครับระดับสารวัตรนะครับ
ที่
หลังจากที่นายตำรวจท่านนั้นนะครับ
เป็นลาดลาลงมีหลายที่นะเป็นลาดลาลงแบบนี้
กระทำการในส่วนของ
เออ
อนาจารนะครับ
มันจะมีลาดลาลงตรงนี้ที่อยู่คู่ขนานมอเตอร์เวย์ตรงนี้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวทางทนายตั้มนะครับจะเปิดเผย ข้อเท็จจริงนะครับรายละเอียดของทาง คดีนี้นะครับพร้อมถึงเล่าเหตุการณ์ที่นักแสดงสาวนะครับมานั้นได้ประสบพบเจอนะครับ
ต่อ วันนี้ไม่ไม่ไม่มี เดี๋ยวเขาแถลงทีเดียว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนาน
เมื่อไม่กี่เดือนครับเมื่อวานนะครับก็เมื่อวันที่หนึ่งสิงหานะครับพอดีน้องเนี่ยเขาไปเอ่อมีนัดกับเพื่อนๆนะครับมีสังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับแล้วปรากฏว่าพอหลังจากที่สังสรรค์กันเสร็จเนี่ยก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับชวนว่าเออให้ให้ไปที่บ้านต่อนะครับปรากฏว่าเขาก็ไป พอพอไปที่บ้านเนี่ยเขาก็ไปเจอสารวัตรคนนี้นะครับอยู่อยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่รู้จักแต่ก็ได้มีการทักทายกันบอกว่าเป็นตำรวจนะครับก็เอออุ่นใจก็มีตำรวจอยู่ด้วยนะครับแล้วพอดีว่าน้องเขาเนี่ยมันดึกแล้วนะครับตอนนั้นประมาณตีสามตีสี่เขาก็เลย เพลียหลับไปนะครับหลับไปเพราะห่มผ้าอะไรอย่างดีอะนะครับปรากฏว่าพอหลังจากที่ เออเขาหลับไปนะครับเขาตื่นมาอีกทีหนึ่งตอนเก้าโมงเช้าตอนนั้นเนี่ยเขาเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมา จับเนื้อต้องตัวเขาอะนะครับเขาก็เลยตกใจตื่นมาพอตกตื่นมาเนี่ยเขาก็เห็นตัวสารวัตรคนนี้นะครับมานอนอยู่ข้างๆทั้งที่เป็นเป็นโซฟาที่จริงๆนอนได้คนเดียวอะมานอนเบียดอยู่นะครับแล้วก็พยายามจะลวนลามเขาพอเขาเห็นเขาก็ตกใจรีบ เอ่อชวนเพื่อนที่อยู่อีกคนนึงนะครับกลับบ้านเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางสารวัตรคนนี้เขาพยายามที่จะมาเคลียร์นะครับจะมาคุยว่าอะไรยังไงจะมาขอโทษแต่น้องเขาก็รับไม่ได้ก็คงจะไม่ไม่คุยด้วยนะครับแล้ววันนี้เขาก็มาหาผมที่สำนักงานผมก็เลยแนะนำว่าให้มารีบแจ้งความดำเนินคดีดีกว่านะครับ
ก็คือกับสารวัตรคนนี้เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคะ
ไปเจอที่บ้านนั้นเลยครับ
คือเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับเจอครั้งแรกแล้วเขาเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจเจ้าที่ตำรวจบอกว่าน้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่มีอะไรนะครับ
แล้วเขาเป็นเพื่อนของใครคะตำรวจคนนี้เขาถึงมาที่บ้านเพื่อนของน้องคนเนี้ย
เอ อคือตอนที่น้องไปเนี่ยไปกับเพื่อนสี่คนนะครับก็ปรากฏว่าเจอผู้ชายสองคนก็เจอเจ้าของบ้านกับกับเจอของตำรวจคนนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจ
แสดงว่าตำรวจคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชาย
ใช่ครับเป็นเจ้าเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านไม่ใช่กลุ่มที่มากับน้อง
อ๋อเป็นเป็นเพื่อนของเจ้าของบ้านคือเขาเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่แล้วกับเพื่อนเขา
ใช่ อยู่ก่อนแล้วครับ
แล้วเพื่อนของน้องนี่ที่มาสี่คนนี่คือมาจอยที่บ้านหลังนี้
ถูกต้องครับ
เขาจะอ้างอ้างครับว่าแบบเป็นเรื่องของความมึนเมาอะไรต่างๆสมมติตำรวจคนนี้ก็จะอ้าง
แล้วแล้ว
ก็มันแล้วแต่เขานะครับเขาจะอ้างไงก็ได้แต่ว่าข้อเท็จจริงอะครับก็คือตอนนั้นเก้าโมงเช้าแล้วมันสางกันหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็น้องก็ไม่ได้ยินยอมนะครับ จะทำอย่างนั้นก็ไม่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 ถูกอยู่แล้ว
แล้วอย่างเก้าโมงเช้าที่ตื่นขึ้นมาแล้วได้สติเนี่ยตำรวจคนนั้นเขาพยายามที่จะออกจากเพื่อนหรือว่าอะไรยังไงไหมคะในช่วงเก้าโมงเช้า
คือตอนนั้นน้องเขาบอกว่าเขาลนลานตกใจมากนะครับเขาก็ออกไปจากตรงจุดนั้นเลยแล้วเขาก็มีเรียกเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับที่ยังนอนอยู่ให้ออกจากบ้านนะครับ
น้องเขาก็เมามีการดื่มกินกันใช่ไหมคะกับตำรวจ
มีดื่มครับแต่ว่าตอนเช้าที่เขาก็ไม่ได้เมาแล้วครับเพราะว่ามันผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าระหว่างกลางคืนน่ะมีเหตุการณ์อะไรไหมคะแบบว่านอกจากลวนลามแล้วทางตำรวจได้ทางสารวัตรคนนี้ได้
คือเขาไปถึงตอนตีสามตีสี่นะครับบ้านหลังนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่ได้มีอะไร
เขาแค่ลวนลามใช่ไหมคะไม่ไม่ได้มีแบบว่า
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่ามีเพศสัมพันธ์แต่พยายามที่จะแบบว่าลวนลามอะไรต่างๆน้องนะครับพอดีก็ไม่อยากจะพูดเป็นลึกมากนะครับสงสาร
ค่ะ
ค่ะ
น้อง นะครับ
ข้อหาเท่าไหร่ข้อหาอะไรบ้างคะที่จะแจ้งดำเนินคดีในวันนี้
ก็ เรื่องของอนาจาร นะครับหลักๆเลยนะครับ
แล้วในส่วนของตำรวจคนนี้จะต้องไปร้องเรียนในส่วนของผู้บังคับบัญชาอะไรไหมคะ
แน่นอนครับ ก็นอกจากเรามาแจ้งความดำเนินคดีวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะไปที่นครบาลนะครับแล้วก็ให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับแล้วถ้ามีความผิดก็ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการทางวินัยต่อไปนะครับ
ในในโทษของตรงนี้ในส่วนของอนาจารโทษยังไงบ้างคะ
สิบปีครับ
คือจำคุกใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเคสของเอ่อรองหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งอะครับคล้ายๆกันนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของตำรวจคนนี้เนี่ยฮะมีประวัติแนวๆนี้บ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ไปตรวจสอบอะไรเลยแต่ว่าทราบว่าเป็นตำรวจอยู่ที่สน.บางพลัดเท่านี้ครับยังไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับแล้วมีนิสัยใจคออะไรยังไม่รู้เพราะว่าวันนี้พอน้องมาหาตอนบ่ายก็ก็บอกให้มาแจ้งความเลยนะครับยังไม่ได้มีว่าตำรวจคนนี้เป็นคนอะไรยังไง
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจคนนี้ซึ่งเขาเป็นเพื่อนรู้จักกับเจ้าของบ้านเขาพยายามที่จะติดต่อมาเคลียร์น้องไหมคะ
ก็มันมีน้องเอ่อที่อยู่ในกลุ่มของน้องนะที่เป็นคนชักชวนมาเนี่ยนะเขาก็พยายามที่จะเป็นตัวกลางคุยให้เขาก็บอกว่าทางตำรวจเนี่ยอยากจะขอโทษ นะครับแต่น้องเขาก็ไม่ไม่คุยด้วยแล้วนะครับ
ก็คือผู้เสียหายยืนยันจะดำเนินคดี
ใน
ก็ดำเนินคดีแน่นอนครับเพราะว่าเขาเสียหายนะครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่ไม่ตื่นมาก่อนนะครับเดี๋ยวความสูญเสียหรือความเสียหายมันจะเกิดขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะครับ
อย่างมีแชทอยู่เนี่ยฮะในแชทเนี่ยเป็นการคุยลักษณะแบบนี้ไหมครับ
เอ่อแชทเนี่ยเป็นการที่น้องเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการเอ่อคุยกับเพื่อนที่มาด้วยกันในทันทีตอนที่เกิดเรื่องเลยนะครับแล้วก็เอามาเป็นหลักฐานให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยฮะนอกเหนือจากเพื่อนที่มีติดต่อเข้ามามีคนอื่นอาจจะเป็นผู้ใหญ่อะไรต่างๆติดต่อเข้ามาที่น้องบ้างไหม
ตอนตอนนี้ยังครับทราบว่ายังนะครับมีแต่เพื่อนติดต่อเข้ามาแค่นี้
คือน้องยืนยันว่าถ้าผู้ใหญ่มาเคลียร์อะไรก็ไม่ยึดรับก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดใช่ไหมคะ
น้องน้องยืนยันจะดำเนินคดีที่สุดครับแล้วก็คดีนี้นะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน นะครับ
ตรง
ตัวน้องเองกังวลเรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าคู่กรณีก็เป็นเจ้าหน้าที่
กังวลครับน้องเขากังวลมากเลยนะครับตอนแรกที่เขาคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะแจ้งความแล้วจะยังไงต่อจะเขาจะ มีปัญหาถึงกับชีวิตไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บ่นให้ฟังผมก็บอกว่าคงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ
ตรงนี้น้องต้องไปแถลงข่าวที่เท่าไหร่
เดี๋ยวคงต้องนัดน้องอีกทีเพราะว่าตอนนี้น้องสภาพจิตใจยังไม่ดีเลยนะครับตอนนี้วันนี้ที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยน้องก็ร้องไห้ตลอดเลยนะครับแล้วน้องก็ยังไม่ไม่พร้อมที่จะมาเอ่อมาแถลงให้กับพี่สื่อมวลชนนะครับแต่เดี๋ยวรอสักนิดนึงเดี๋ยวรอสภาพจิตใจน้องดีขึ้นนะครับเดี๋ยวคงจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟังว่า เรื่องราวเป็นยังไงนะครับ
ขอโทษนะพี่ในในการสังสรรค์ตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากแอลกอฮอล์มันมีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับก็มีแต่มีแต่แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับ
ไม่มี
โอเคนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น สรุปเหตุการณ์นะครับ ผ่านทาง ทนายสิทธานะครับ หรือทนายตั้มนะครับ ที่วันนี้นะครับได้พาทางนักแสดงสาวนะครับมา แจ้งความนะครับดำเนินคดีเอาผิดกับทางนายตำรวจนะครับ ซึ่งเป็นระดับสารวัตรสอบสวนนะครับ อยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลบางพลัดนะครับ ในส่วนของนักแสดงสาวท่านนี้นะครับ ก็ได้มีการเล่า ย้อนเหตุการณ์นะครับ ให้กับทาง สื่อมวลชนนะครับ พร้อมกับทางทนายตั้มนะครับ รวมถึงกับทางพนักงานสอบสวนนะครับ ว่า ก่อนเกิดเหตุครับได้มีการไปดื่มนะครับ แล้วก็สังสรรค์กับทางเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ หนึ่งในกลุ่มเพื่อนนะครับ ก็ได้มีการชักชวนนะครับ ไปสังสรรค์กันต่อนะครับ ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสน.คันนายาวนะครับ จากนั้นนะครับก็ ช่วงเวลาที่ไปถึงเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักประมาณตีสามนะครับ จากนั้นก็ได้มีการ พูดคุยกันแล้วก็ ดื่มกินกันเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่ทางนักแสดงสาวนั้นก็เห็นว่าเนี่ยตตัวเองนั้นก็ได้มีการดื่มกินแล้วก็มีแอลกอฮอล์ไปก็เลยตัดสินใจที่จะนอน พักอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ โดยนอนที่บริเวณโซฟาซึ่งอยู่บริเวณชั้นล่างของตัวบ้านนะครับ ก่อนที่ทางนักแสดงสาวนะครับจะได้สตินะครับ ช่วงประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ก็ได้สติว่ามี มีคนนะครับมาลูบคลำนะครับที่บริเวณเรือนล่างนะฮะ พอ ตื่นขึ้นมาก็พบว่าเป็นทางนายตำรวจท่านนี้นะครับ ได้พยายามที่จะ กระทำอนาจารนะครับ ด้วยความที่ทางนักแสดงสาวตกใจนะครับ ก็ได้พยายามที่จะ ออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวนะครับ พร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวช่วงเช้านะครับ ก็ไม่พบกับทาง เจ้าของบ้านนะครับ รวมถึงในส่วนของกลุ่มเพื่อน นะครับ ที่อยู่บางส่วนนะครับ ก็จะมีแค่ตัวของนักแสดงสาว แล้วก็ เพื่อน ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับ รวมกับนายตำรวจท่านนี้นะครับ ซึ่งอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวนะครับ พอหลังจากออกจากบ้านได้แล้วนะครับ ก็ได้มีการพยายามติดต่อพูดคุยนะครับ กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ที่ได้ชักชวนไปที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ก่อนที่ทางนักแสดงสาวนะครับ จะตัดสินใจที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีนะครับ โดยได้ไปที่สำนักงานกฎหมายของทางทนายสิทธานะครับ จนนำมาสู่การ ลงบันทึกประจำวัน และก็แจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวในวันนี้นะครับ อย่างไรที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับ กรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ทางทนายสิทธาก็ ยืนยันนะครับ ว่าทางตัวนักแสดงสาวเนี่ยพร้อมที่จะ ดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ แม้ว่าทางนายตำรวจ ระดับสารวัตรท่านนี้นะครับ จะพยายามที่จะติดต่อเพื่อที่จะขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ รวมถึง พยายามที่จะติดต่อผ่านคนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับของของตัวนักแสดงสาวท่านนี้นะครับเพื่อเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมนะครับเพื่อที่จะให้นักแสดงสาวนั้น ยอมที่จะเจรจาด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของข้อหาที่ทางทนายสิทธานั้นนะครับได้ ให้ไว้นะครับว่าจะมีการดำเนินคดีก็จะเป็นในเรื่องของ กระทำความผิดฐานอนาจารนะครับซึ่งมีโทษจำคุกนะครับสูงสุดอยู่ที่สิบปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับทางกรณีที่บุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น รองหัวหน้าพรรคการเมืองการเมืองหนึ่งนะครับได้ไปก่อเหตุในลักษณะดังกล่าว นี้ไว้นะครับ ทั้งนี้นะครับจากการที่เข้าไป สังเกตการแล้วก็ทำข่าวนะครับที่ห้องสอบสวนนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าทางตัวนักแสดงสาวนั้นสภาพจิตใจนะครับค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับหลังจากที่เจอเรื่องดังกล่าวขึ้นมานะครับซึ่ง ทางทนายสิทธาเองนะครับก็ ระบุนะครับว่า ในส่วนของ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับรวมถึง ข้อเท็จจริงนะครับที่ทางนักแสดงสาวนั้นจะเปิดเผยเนี่ยก็คือขอให้ทางสภาพจิตใจของตัวน้องเขาเองนะครับพร้อมเสียก่อนนะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าว เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวนะครับยังไง ในส่วนของแฟนเพจ Dailynews นะครับออนไลน์อ่า Dailynews Online นะครับที่เข้ามารับชมนะครับข่าวสารในส่วนของ ทางผู้สื่อข่าวแล้วก็ทีมข่าวเรานั้นนะครับได้ทำการไลฟ์หรือว่านำเสนอให้นะครับก็รบกวนนะครับขอกดไลค์กดแชร์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม การไลฟ์สดนะครับของเพจ Dailynews Online นะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวนะครับ วันนี้นะครับทางทนายตั้มนะครับหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับก็ได้นำนักแสดงสาวนะครับมาแจ้งความเอาผิดกับนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนายตำรวจระดับสารวัตรนะครับรับราชการอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลบางพลัดนะครับ โดยมูลเหตุนะครับในของการที่มาแจ้งความดำเนินคดีนี้นะครับก็สืบเนื่องจากทางนักแสดงสาวนั้นนะครับได้ถูกนายตำรวจดังกล่าวนะครับ กระทำอนาจารนะครับหลังจากที่ไปดื่มกินนะครับ โดยตัวนักแสดงสาวนะครับก็ได้เล่าให้กับทางทนายสิทธานะครับด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่นะครับว่าได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนนะครับก่อนที่ทางกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็จะชักชวนมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่สน.คันนายาวนะครับซึ่ง เป็นหมู่บ้านหรูนะครับซึ่ง พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือได้มีการดื่มกินกันและด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นะครับตัวของนักแสดงสาวเองก็ได้ขอหลับนอนนะครับที่บ้านหลังดังกล่าวเพื่อที่ตอนเช้านะครับก็จะได้เดินทางกลับบ้านแต่ปรากฏครับว่าตื่นเช้าขึ้นมานั้น ตัวของน้องเองนะครับทันทีได้สติเนี่ยก็พบว่านายตำรวจท่านนี้นะครับพยายามที่จะเข้ามาลูบคลำนะครับที่บริเวณเรือนร่างของน้องนะครับจึงได้พยายามที่จะ หนีออกจากเหตุการณ์นี้นะครับก่อนที่จะนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปปรึกษากับทางทนายสิทธานะครับจนนำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวนะครับหากมีความคืบหน้าใดๆนะครับทางทีมข่าว Dailynews Online นะครับจะนำเสนอให้กับทางแฟนเพจนะครับติดตามกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ